และตอนนี้นะครับผมใครที่กำลังหาแอปหรือโปรแกรมเว็บไซต์ต่างๆนะครับผมที่สำหรับบอทเกม 24 ชั่วโมงนะครับโดยที่ไม่ต้องการที่จะให้แบตมือถือของทุกท่านเนี่ยเสีย หรือว่าต้องการที่จะเปลืองค่าเน็ตนะครับแต่เกมทุกท่านต้องบอท 24 ชั่วโมงนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับ LD Cloud Phone นั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของตัวแอปเขาเนี่ยนะครับผมสามารถปล่อยบอทได้ 24 ชั่วโมงนะครับโดยไม่เปลืองแบตมือถือเลยนั่นเองนะครับทุกคนสามารถเข้ามานะครับแล้วก็สามารถมาปล่อยทิ้งไว้ได้เลยนั่นเองนะครับนี่เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมในส่วนของแอปนะครับผมก็ในส่วนตรงนี้นะผมขอแนะนำนะครับผมในส่วนของแพ็กเกจ KVIP ละกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นั่นเองนะผมมีในส่วนของ Android 11 ด้วยนะครับผมใครต้องการลื่นไหลเนาะ หรือว่าใครแค่ใช้แค่พอประมาณนะครับ Android 10 นั่นเองนะครับตอนนี้เขากำลังมีโปรโมชั่นอยู่นั่นเองนะครับผมก็ 60 วันเนี่ยจะแพงกว่า 30 วันขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมเนาะแต่ก็ได้ในส่วนของวันใช้งานเพิ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้เป็นรายวันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ราคาไม่แพงนั่นเองนะครับผมเริ่มต้นแค่ที่ 10 บาทนั่นเองนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม LD Cloud Phone นะครับอยากบอดเกม 24 ชั่วโมงต้องที่นี่เลยนะครับ
ก็โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านวันนี้ผม INTSAMA กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในส่วนของ Ragnarok M Classic นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็อาจจะเป็นคลิปตอบคำถามแล้วก็ test อะไรนิดหน่อยให้ทุกคนได้ดูกันละกันนะครับผมซึ่งคำถามยอดฮิตณตอนนี้ที่ได้เจอบ่อยๆก็คือในส่วนของหลังหรือหางเนี่ย ใช้ในส่วนของค่าอะไรแล้วก็ในส่วนของค่าไอ อะไรนะ MATK 10% ใช่ไหมที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ skill damage หลังเพนอะไรพวกนี้ อันไหนดีที่สุดนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูแล้วกันแล้วก็จะอธิบายเป็นขั้นๆตอนๆแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นสูตรให้ด้วยนะครับแต่ว่าสูตรตรงเนี้ยมันมาจากในส่วนของ Ragnarok EL เนาะ มาจากในส่วนของ ROEL นั่นเองนะครับก็เอาจริงๆไม่อยากให้เชื่อทั้งหมด 100% นะครับก็ อาจจะเหวี่ยงตามตัวละครของแต่ละคนนะครับอาจจะไม่ได้คงที่เสมอไปนะครับนะแต่ในส่วนของ ID ผมมันเป็นประมาณนี้ก็เดี๋ยวมาทำให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ <coughs> โอเค เรามาเริ่มกันที่อย่างนี้ก่อนนะครับผมจะไม่ปรับในส่วนของค่า strength อะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะลองแค่ตัวเดียวเลยนะก็คือในส่วนของธนาทอสยากนะครับ อ่ะอันนี้นะครับบอกก่อนเลยเดี๋ยวให้ดูพวก status นะครับตอนนี้ผมกิน M-Pen 15% นะครับ แล้วก็ในส่วนของค่า MATK จะอยู่ที่ 15,000 เนาะ INT ผมจะอยู่ที่366นะครับ M-Pen อยู่ที่ 46.5 แล้วก็ในส่วนของ Ignore MDef เนี่ยจะอยู่ประมาณ124นะครับถ้าเกิดกดรวม buff ไปแล้วเนาะ อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอดูเช็คการ์ดอะไรพวกนี้ก่อนนะ อ๋อผมใส่การ์ดเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนการ์ดให้ก่อนนะครับ การ์ดที่ใช้ผมขอใช้เป็น การ์ด MATK แล้วกันนะครับเป็นครั้งคราวดาวเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมา test กันตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงเนี้ยที่จะมีให้ test ก็คือจะเป็นในส่วนของหลัง skill damage เนาะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามีหลังอะไรบ้างให้ทุกคนดูกัน มันจะมีในส่วนของหลัง skill damage แล้วก็อันนี้ที่เป็น MATK 10% ใช่ไหมM damage อ่ะเอามา แล้วก็ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวหาดูให้ เอาให้ครบนะครับ อยาก ไขข้อสงสัยทุกคนนั่นแหละคือคำตอบมันมีอยู่แล้วแต่ เหลือแต่ตอบคำถามของคำตอบนั้นนะครับนี่ อ่ะโอเคเราจะ test กัน โดยประมาณจะเป็นอันนี้นะครับ M damage skill damage เนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของค่า pen นั่นเองนะครับแต่ตรงเนี้ยอาจจะมีติดเรื่อง off 4อยู่นิดนึงนะครับแต่ผมมองว่าอาจจะไม่เท่าไหร่เพราะว่าในส่วนของ int 8เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ MATK ประมาณ100กว่า100กว่าไม่ถึง200นะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่ ที่ทุกคนได้เห็นนะ damage มันน่าจะโดดแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคเราเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของ skill damage นั่นเองนะครับนะอ่ะผมกด buff เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดยิงเลยครับ อ่ะตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ 370,000นะครับเอ้ย327,000นะครับ327,000นะครับ ดูกัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนไข่ให้เดี๋ยวเปลี่ยนไข่ให้ด้วย อ่ะ buff ไป ปึ๊บปึ๊บ336247นะครับ336247นะหลัง skill damage ทัตสึมากินะครับตรงนี้เนาะอ่ะแล้วทีนี้นะครับมาเปลี่ยนเป็นหลัง pen กันนะครับเอ้ยหลังอันนี้ก่อน เอาหลังนี้ก่อน อ่ะหลังปีกฟรีนะครับอันนี้ M damage 4% นะครับ ตรงเนี้ยทุกอันนะครับจะบวก จะมีแค่อันนี้กับอันนี้เนาะที่บวกค่า status ทั้งหมดบวก2นะครับทัตสึมากิไม่บวกเนาะ อ่ะ ไปครับ 326196ใช่ไหม32619697นะประมาณนั้นนะอันนี้คือหลังในส่วนของ M damage นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นหลัง pen 4นะครับอันนี้น่าจะยอดฮิตเลยแหละคนน่าจะถามสงสัยกันเยอะนะครับอันไหนดีกว่า อ่ะไปครับ325684ใช่ไหม325684โอเคนะครับทุกคนก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะว่าทำไมนะครับซึ่งตรงนี้ผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าในส่วนของค่าพวกตัวคูณพวกเนี้ยนะครับเดี๋ยวอันนี้ขอบคุณช่อง จาก ของฝรั่งท่านหนึ่งนะครับที่ผมไปดูมานะครับอันนี้เขาก็เอาจริงๆอ่ะเขา test ไว้แล้วแหละแค่ผมเอามา อธิบายให้ฟังกันเฉยๆนะครับว่าอะไรยังไงนะครับเนาะซึ่งตรงนี้จากผล test ที่ test มาแล้วนะครับแล้วก็จากการคำนวณ จากสูตรนะครับสูตรที่มันมีของ EL เนาะ มัน ในเรื่องของค่าตัวคูณหรือว่าเอาพวก MATK อะไรพวกนี้มาคูณนะครับ มัน ในส่วนของค่า skill damage เนี่ยจะเป็นค่าตัวคูณที่ อยู่หลังสุดเลยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าเราจะลบกับพวก ค่า MATK base MATK MATK เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของแบบพวกเผาพวก MVP 10% อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะคูณกันไปในส่วนของ MATK Final แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนอาจจะไม่เข้าใจหรอก แต่ผมจะ รวบไว้ให้นะครับ แต่นะครับในส่วนสุดท้ายของการคูณเนี่ยสิ่งที่คูณหลังสุดนะครับ จะเป็นในส่วนของค่า skill damage นั่นเองนะครับ ก็เอาง่ายๆfeel แบบว่าเราคำนวณ เรียกว่าไงนะFinal Damage เสร็จแล้วนะผมก็ skill damage เนี่ยจะเป็น feel คล้ายๆของ Final Damage อีกทีหนึ่งนะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะแต่ทุกคน ไม่ต้องคิดแย้งนะว่า INT ปง INT 8มันมีผลเยอะนะครับ อย่างอื่นมัน 58 เองนะครับเดี๋ยวผมจะใส่อันนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็ เราจะลอง ตัวนี้ ผมมีหางตัวหนึ่ง อ่ะ ตัวเนี้ยจะเห็นชัดเลย เอ้ยผมเก็บทำไมอ่ะผมเอาออกมาก่อน อ่ะหางตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ หางตัวนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ M Pen 2ใช่ไหมกับตัวนี้ Moonlight Mermaid นะครับ เป็นในส่วนของ Skill Damage 2%นั่นเองนะครับ ส่วนในส่วนตรงเนี้ยนะครับ ห่างกันไม่เยอะนะครับ ห่างกัน MATK ประมาณ 50 เดี๋ยวผมจะ test ให้ทุกคนดูนะครับ อ่ะอันนี้ผมใส่เหมือนเดิมแล้วนะอ่ะอันนี้เซตเดิมเลยนะครับ อ่ะ336247อ่ะแล้วทีนี้ก็ใส่หางตัวนี้เข้าไป ปึ๊บ 331 331เท่าไหร่นะตะกี้ มองไม่เห็นว่ะ <laughs> อ่ะกดนี้กัน331340นั่นเองนะครับทีเนี้ย น่าจะเห็นกันโดยง่ายแล้วเนาะ นะครับ แล้วก็ไม่ พวกค่า MATK อาจจะต่างกัน 50 ก็จริงนะครับ แต่สุดท้ายในเรื่องของตัวคูณหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ค่าที่คูณหลังสุดคือ skill damage นะครับ ไม่ใช่ว่า M Pen ไม่สำคัญนะ M Pen สำคัญครับผม มันจะเป็นในส่วนของไปลด พวกค่า reduct นะครับพวกค่า I อะไรนะ M damage reduct ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมดูแป๊บนึงเดี๋ยวพูดผิดไปอีกกูโดนอีกMagic Reduct นะครับมันจะมาลดในส่วนของตรงนี้นะครับนะในส่วนของค่า M Pen เนาะนี่ตรงนี้มันบอกอยู่ปะ นี่ลด M damage reduct ของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับผมเนาะ M Pen เยอะไม่ใช่ไม่ดีดีครับดี แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับในเรื่องของ patch ณปัจจุบันนะครับก็ ถ้าเกิดว่าอยู่ใน tier ประมาณใกล้ๆกันในการเล่น war หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่ามอนณตอนนี้นะครับ ค่า M Pen ไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าในอนาคตไม่สำคัญ อนาคตอ่ะมันสำคัญครับ แต่เราเอาปัจจุบันที่มอนมันมีเท่านี้ การเล่น war เราเล่นใน tier เท่านี้ ในของกิลที่เราไหวนะครับ แค่นี้ถือว่าเพียงพอแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะเพราะว่าทุกเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ย1% 2%ก็จริงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่ เป็นการคำนวณ damage จริงๆเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ เป็น เรียกว่าไงอ่ะเราไม่ได้นับฮิตอ่ะทุกคนนึกภาพออกปะเราไม่ได้นับฮิตที่ยิงอย่างเงี้ย แต่เรานับในส่วนของ ค่า DPS นะครับ ค่า DPS ที่มันดีดขึ้นไปทุกๆวินาทีที่เราทำการ ยิงคนหรือล่าบอสหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ มันอาจจะไม่โชว์ให้ทุกคนเห็นนะแต่ แค่ 1-2 ล้านที่ ขัดกับฝ่ายตรงข้ามอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถทำให้เราโดนแย่งบอสได้แล้วนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าฮิตที่ยิงกันไปโต้งๆอย่างเงี้ยอ่ะถามว่า มันก็ feel เดียวกันครับถ้าเกิดว่าติดคิใช่ไหม สมมุติว่าคิผมแม่งติดโคตรน้อยเลยติดแบบโคตรกากแบบติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ เห็นไหมติดบ้างไม่ติดบ้างอย่างเงี้ยแล้วแบบ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับเขาอาจจะยิง 400,000 เลยนะครับเขาอาจจะยิง 400,000 แบบสม่ำเสมอสม่ำเสมอ 400,000 450,000 400,000 450,000 ตลอดอย่างเงี้ยนะครับกับค่าคิเขาไม่มีนะครับกับเราถ้าเกิดว่าฮิตคลิเราแบบแม่งติดน้อยมากๆอ่ะแบบยิงอ่ะสมมติผมว่าอินทีนึงอย่างเงี้ย อาจจะติดแบบ2ครั้งอย่างเงี้ยนะครับ ผมบอกเลยยังไง DPS ก็กินขาดนะครับค่า DPS ของเขากินขาดแน่นอนนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะครับแต่แค่อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญในเรื่องของค่า DPS มากกว่าตัวเลขที่มันออกไปนั่นเองนะครับนะเพราะว่าในส่วนของตัวเลขที่มันออกไปเนี่ยไม่ได้วัดทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ทุกคนน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของเรื่องMATK อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าทำไม MATK เยอะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในส่วนตรงนี้ผม ขอเอ่ยชื่อถึงคุณเฟกใช่ไหมชื่อ YouTube ว่าเฟกนะครับอันนี้ผมไปนั่งดูเขามา แล้วผมก็มาลองคำนวณกับตัวเองเฮ้ยแม่งได้ผลจริงนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือ เรื่องการคำนวณพวกเปอร์เซ็นต์ของ MATK เอ่ยพวก ค่า INT นู่นนี่นั่นเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับจะเห็นได้ว่านะครับค่า INT ผมตอนเนี้ยอยู่ที่366เลยนั่นเองนะครับแล้ว1 INT ของผมเท่ากับ25ประมาณ25 MATK นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะมันก็เลยทำให้ เวลาใส่1 INT เข้ามาเนี่ยตัวคูณตัวพวกเปอร์เซ็นต์อะไรเอ่ยนะครับที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ ค่า MATK เราเยอะนั่นเองนะครับ อันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะไม่ลงลึกนะเรื่องค่า INT เรื่องค่าคำนวณนะครับใครอยากดูก็ไปดูช่องคุณเฟกได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้นะครับนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะไม่ลงลึกอะไรมากมายนะครับแต่ก็ เดี๋ยวพวก ไอการคำนวณอะไรเนี่ยผมน่าจะขึ้นสูตรไว้ให้รายทางอยู่แล้วนะครับทุกคนก็ ลองดูกันได้นะครับแต่ผมไม่ขอฟันธงทุกๆอย่างนะไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่างก็ได้นะครับเพราะว่าบางค่าเนี่ยตัวละครของทุกคนอาจจะดีกว่า มันอาจจะไม่เหมือนผมนะครับนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ เอาเป็นว่าสวัสดีครับชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย